สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาแนะนำสมาชิกบิสคลับคนใหม่อีกนะคะ สินค้าคุณภาพอีกที่หนึ่งน้ำผึ้งมะนาวของเรา เราอยากรู้จังเลยว่าน้ำผึ้งมะนาวของเรานี่มีดียังไง ราคาเท่าไหร่ รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวยังไงมาฟังเจ้าของเขาอธิบายนะคะ
ได้ค่ะ น้ำผึ้งมะนาวตัวนี้จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวที่ผสมน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวแล้วก็เลมอนค่ะ3 ตัวนะคะ
อ๋อค่ะ
เป็นน้ำผึ้งป่าแท้ๆค่ะ
ค่ะ
รสชาติก็จะกลมกล่อม เพราะว่าเราขายมานานลูกค้าเยอะมาก
อ๋อ เราขายมาแล้วกี่ปีคะ
4 ปีแล้วค่ะ 4 ปีค่ะก็เป็นสมาชิกบิสคลับนานแล้ว
โอ้4 ปีนะคะ ขอนแก่นเนาะสมาชิกบิสคลับขอนแก่น
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเราอยากกินน้ำมะนาวอร่อยอร่อยอย่างนี้เนี่ย เราสามารถซื้อได้ที่ไหนคะ
ตัวนี้เวลาก็มีออกงานนะคะ เวลาออกงาน
อ๋อส่วนมากจะเป็นออกบูธไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติลูกค้าอยากสั่งหรืออะไรงี้มีเบอร์โทรติดต่ออะไรไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ
ให้เบอร์โทรเลยค่ะ
0804139564 ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ